ได้พี่น้องสิผัด ผัดไก่เนาะมื้อนี้ผัดไก่ให้ลูกศิษย์นักเรียนน้อยเฮา
กับข้าว ผัดกะเพราใส่ผักแหน่
ผักบุ้งสิราดข้าวพี่น้องราดข้าวเจ้านี่พี่น้องหม้อข้าวเฮาก็มาแต่ไทยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาบริจาคเนาะให้อยู่วัดเนาะแล้วก็แม่เพิ่นไปเอายืมของวัดมานี่เด้ที่สำคัญเนาะไก่ก็ขอขอบใจเนาะท่านผู้ใหญ่หลายๆที่อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะให้เลี้ยงเลี้ยงน้องๆเนาะให้เห็นได้อิ่มท้องทุกผู้ทุกคนให้เพิ่นได้มีกำลังใจไปโรงเรียนเนาะแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นเนาะบ่ขาดโรงเรียนก็คือเพิ่นไปโรงเรียนมาแล้วก็เพิ่นก็สิมาแวะกินเนาะเพิ่นอยากเด็กน้อยยามมื้อเช้าก็สิมีนมเนาะบางมื้อก็สิเป็นดีโด้เนาะพี่น้องกับขนมเนาะกินไปเพราะว่าตอนเช้าไก่ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่าตอนเช้านั้นมันมาบ่พร้อมกันเนาะคือแบบว่ามาไปโรงเรียนเนาะเขาเจ้าไปบ่พร้อมกันบางคนมาแต่เช้าบางคนมาสวยเนาะเพราะว่ากินข้าวเช้ากินข้าวสวยแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะไก่ก็คันสิถ่ายไว้เป็นช็อตๆก็ได้อยู่พี่น้องแต่มันแบบมันบ่พอสิได้ถ่ายเนาะไก่ก็ยามเช้าไก่ก็สิยากยากหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ไก่ก็บ่ได้ถ่าย
นี่นั่งไม่ต้องนั่งนู่นนี่กันนะ
เอ้ยมีเด็กผู้ชายสบายดีเลยน้องๆ
ไปไป
อืม
บักน้อยนี่พวงเด้อเอามาเอานี่มา
มันมีน้องๆนักเรียนผู้ชายผู้หญิงมานำหลัง
ปวดชี
สบายดีพี่น้องโอ้ยกูเอาถุงร้อนมาใส่
ยังเนาะเอาเพลง
ปวดชี
สบายดีพี่น้อง
อืมเหลือแล้วให้เขาเติมเอาผู้ใดบ่อิ่มอืมมื้อนี้ผัดกะเพราไก่ใส่ผักบุ้งพี่น้อง
น่ะไม่ใช่ป่ะ
ฮะ
ข้าวผัด
แซ่บอ้าแซ่บแซ่บว่าซั่น
ผัด
ข้าวผัดข้าวผัดมื้อหน้าข้าวผัดนะ
บ่มือเอาอีก
เอาอีกอันนี้ <laughs> น้องที่ก็เอาอีกอันนี้ว่าซะเออเอาเอาสงสัยเพิ่นบอกว่าเอาแบบนี้แล้วอยากได้แบบนี้เออน้องอ้ามก็อยากได้แบบนี้เขาก็อยากได้แบบนี้แหละโอ้ย
เลี้ยงเขา
ฮะ ผู้หญิงนะบ่มีนะเขาบ่ได้มา
เออห้องนะแม่ภายในนี่นะเห็นเท่านี้ได้คือว่า
เออห้องน้ำดิ
สวดเอิ้นแน่น่ะ
ได้ยินเสียงสวดๆอยู่ห้องน้ำ
ภายอยู่ในห้องน้ำนะ
ได้อามอยากได้แบบนี้บ่โอ้โดยกินหลายๆม่วนก็อยากได้แบบนี้บ่ม่วนมีแต่คนมักข้าวเจ้าพี่น้องเพราะคือเดี๋ยวเพิ่นก็เบื่อเนาะเพิ่นบ่ได้กินแต่เฮิงแล้วนะ
เออเพิ่นกิน
อืมแต่กินซุมื้อเพิ่นก็เบื่อ
แรกๆว่าเพิ่นก็แซ่บอิหยังก็ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
แรกๆก็เบื่อ มาไสมาไส
ลูกมาเอาเขานี่
ห้องน้ำบ่เออไปลาได้บ่บ่แม็กบ่บ่ถ้วยหนึ่งอืมค่อยๆกินเด้ออย่าฟ้าวเดี๋ยวจังผู้ใดพอพ่อจะไปเติมเอาอีกได้ผู้ใดอยากเติมเข่าอ่อนอีกก็ได้ค่ะขาเขาเบิดนี่คือหม้อน้อยนี่เขาเบิดแล้วไปเติมเอาเข่าอีกก็ได้ครับ ตักน้ำมาให้เด้อแม่
เออ บ่ละน้ำเลยสิกินได้
น้องกระทินหมูไปใช้มื้อนี้คือหน่อยแท้บ่ทินไปกินยังมาของน้ำนะกินส้ม <laughs> โอ้ที่กันสิเบิดอีกเลยเอาแบบนี้มาเอาแบบนี้อีกมาเอาก็เอาเดี๋ยวเอาซับไอ้ซับไปซับมาคือเก่าละมื้อหน้านี้อาจจะเป็นหมูเนาะมื้อหน้านี้อาจจะเป็นกะเพราหมูก็ได้
เป็นหมูเป็นไก่
อืมมื้อนี้เป็นไก่
เป็นข้าวเปียกเป็นข้าวต้มเป็นข้าวผัดนี่แหละ
อืมวนเวียนอยู่ทางเก่าอีกแล้วแต่วนเวียนไปมาอีกแล้วแบบนี้แหละ
อ้ามาอีกบ่
บ่พอไปเอาอีกนะทำเด้อนี่แหละเจ้าถือยังนะฮะถือต้น
ต้น
ลูกใครนะ
ลูกอันแตบเด้
เออ
เพื่อนพอข้องแข้งน่ะเอาอีกบ่ฮะ
เอาอยู่ครับอืมเอาอยู่ไหมไผ่บ่อิ่มเรียกร้องนะเด้อ
เต็มบ่หลายบ่บาดนี้
เออบ่ต้องเติมหลายทำเก่าแม่สิกินบ่เบิดเนาะโอ้มื้อนี้ร้อนๆมื้อนี้เนาะ
เป็นจังไดมนต์แคนไปเติมเอาอีกบ่
<laughs> เติมข้าวเหนียว <laughs> ม่วนคักอีหลี
มาเติม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่คนเติมหลายเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าแบบนี้เอาแบบนี้เรียกน้องเรียกร้องหลายเลยพี่น้องแบบนี้นะ เสียดายเนาะมื้อนี้คนบ่หลาย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบห้าคนมื้อนี้
หมดเลย
เทหม้อแล้ว
เอ้ยเทหมอแล้วป่ะนี่มืดเลย
อืม
อ่า
ที่เหลือใส่นั่นเลยกะมังเลยถ้วยนะ อีเด้ออีเด้อ อย่ามาจะว่าน้องๆไว้
แม่ไปไหนนี่นะ กินนี่บด
ไปห้องมัน <laughs> ห้องเป๊มันมาแล้วห้องเป๊นะ
พอแล้ว
เมื่อเฮือนยังบ่ได้กินข้าว กินบ่เบิดก็บ่เป็นหยังป้าไว้โลด
กินบ่เบิดก็เป็นอาหารหมาของอ้าย
เป็นอาหารมา ของแม่ใหญ่แล้ว โอ้หมออามเบิดเลย
ใช่อาม
เกี่ยงสิ
ว้ายบ่ต้องล้างเลยถ้วยนี่
เอาใส่กระซ้ำไว้ลูก หมออามเนี่ยกินผักกินไว้พ่อ
อืม
โอ้ผู้นี้เลือก เลือกผักผู้นี้
อ้ายสิ เดี๋ยวสิหาลูกหาลูกแบบบักอามอีกแล้ว <laughs> เอออ้าวเจ้าหาแม่มันได้ก่อนว่าซะ <laughs> กินเก่งพี่น้อย กินแบบบ่เสียดายของเนาะ กินหลายบ่ใหญ่ <laughs> เอ็ม
น้ำเบี้ยเขา
ไปยิงกับป้อมอยู่ว่านนี่เอ็ม ได้เยอะ บ่ได้
ป้อมบ่มี
ป้อมบ่มี เออ โดม จักถ้วยเจ้ากินถ้วย สอง <laughs> สองว่ะ
โอมกับซองซองตัวหน่อยโอม
อ๋อ
เซ็ต
อิหยังก็โดม คนหาก็มา <laughs> มาเอาท่านก็กินข้าวเปียกเอาลอยมาคนคน
มาจากคนนี่นะมาทีละ
มาคนเดียว
คนเดียวเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไปลวกข้าวเปียกให้ เพิ่นมาซ่าพี่น้องจะไปอยู่ไสมา
เลิกโรงเรียนสร้างเป็นสว่าง
อยู่โรงเรียนที่สว่างบ่อ๋ออ๋อโดยโดย
บ้านน้อย
อ๋อโดยโดย
โอ้ยเกิดไปปวดเรื่องหนึ่งเที่ยวหนึ่ง ตัดเนื้อกันได้
ผู้กินบ่เบิดก็มีพี่น้องเอ้ย กะสิเป็นให้ม้าเฮาเนาะนี่ ขี้เด้กับน้องขี้เด้กับเป๊ะ
โฮมกันหลาย
โฮมกันหลายคน
ถ้วยเนาะนี่นะผู้กินเบิดซองก็มีผู้กินหน่อยกินหลายคนก็กินบ่คือกันเนาะ
อืม กินบ่คือกัน ผู้วินเด้ ผู้วินจักถ้วยแม่
ถ้วยเดียวหนูมันเบิดก่อน
ถ้วยเดียว
ถ้วยเดียวมันเบิดก่อนโอ้ย
กินซ่าเติมบ่ทันู
น้องก โอ้ยน้องอ้าย
ถ้วยเดียวมันเบิดก่อนเติมบ่ทัน
มันเบิดก่อน
ถ้วยเดียวเบิดก่อนน้องเขาอะ
อุ้ย ไปเลย
เออเอ็มมีลูกน้องอยู่ข้างขางสองขางสองขาง
เอ็มมีเนาะ
เออแม่ไปลวกกัน เพื่อให้น้องแล้ว
พี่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  จะบอกบอกบอก
ผู้ร้อยตามตามแม่ผู้ไปไหมไปนั่งถ่ายอยู่ผู้ก็ได้
เร็ว
<laughs> เกือบขักแท้ เกือบนี้ฮะก็เห็นวะ บริใส่เต้แต่หน่อยตอนหน่อยใส่แกงเกือบที่ว่าตะกี้ คู่ใช้เดินเนาะ
ดูละแปด
แปดพันบ่ อ๋อ
นี่ก็มีนี่ก็มีอันนี้
อืม
มาตรงหลังเนาะ
น้องมันคนมาทำหลังน้องซื้อยังมาทำหลัง
มี
ซื้อมีเขาเงี้ยได้หรอ
ปสี่
เออ เพิ่นเขาอยู่โรงเรียนผู้พี่น้องไง อยู่โรงเรียนมันที่สว่างพุ่นเนาะ อยู่ โรงเรียนที่น้องสกไซเขาแหละสกไซไปใช่วันนี้คือบ่เห็น
บ่
ไปโรงเรียนอยู่
ไป
เออ แต่มื้อเช้านี้เพิ่นมาแวะอยู่สกไซ บ่แม่ ว่ามื้อเช้าสกไซมาแวะอยู่ อืม สงสัยเพิ่นอายสงสัยพี่น้อง คือแบบว่าเพิ่นเพิ่นบ่อายนะเพิ่นว่าเพิ่นมา เพิ่นเวลาเพิ่นอยากกินหยังน่ะเพิ่นก็ ซื้อแบบนี้นะแต่ไก่บ่เอาเงินนำเพิ่น คือกับไอ้กิน สาม เอ็น เนาะซื้อ สาม เอ็น เพิ่นมาซื้อเนาะไก่ก็บ่เอาเงินให้เออไก่ก็บ่ได้เอาเงินนำเพิ่น เพิ่นก็เกรงใจมั้ง สงสัยเพิ่นมีแบบความคิดเป็นผู้ใหญ่นะพี่น้องเอ้ย สงสัยนะเพิ่นเว้าแบบ เพิ่นเว้าออกมาแต่ละอย่างเนาะ โชคไส้เขาโรงเรียนของไหนนะปห้าบ่
สี่
ปสี่กันบ่
เออ
โอ้ยเจ้าได้ของเรียนไหน
สอง
ปสองโอ้ยยังติดเขียวนะ
จัก
ซื้อได้ตำ
โอ้ยบ่ซื้อเด้ตำยัง
ตำมะฮง โอ้ยมาหุงบ่มีซะ
เบิด
บ่ได้เบาหุงซ้ำ
จามได้สะ
ให้น้องเนาะที่มามลัง มามลังคนหนึ่งบ่ทันหมู่
เป็นบ่
ปรุงได้อีกดอกเนาะปรุงได้อีนาง
เป็นบ่
ให้เราปรุงเอง
ให้เราปรุงเองโลด
มันจังนั้นอ่ะ
น้องผู้นี้ถามหมู่บ่ถามมาพร้อมกันบ่เออบอกให้ถากระถาเลย
ปรุงมัน
นายจัดการปรุงเองเอาถุงนี่ละเตี้ย
เนอะเราเจอกันละเปีย
ส้มกับเปรี้ยวมันเดียวกัน
ส้มกับเปรี้ยวมันบ่เดียวกันบ่
เดียวกัน
เออ
เอาสุกกับพายอยู่เนี่ย
จัดการค่ะ โอ้ยใส่ในระเบิดกระปุกเลย ต้องกินแบบนี้แล้ว ใส่ลายๆนี่
น้องหมีเนาะเพิ่นมาบ่ทันหมู่พี่น้องเอ้ย
มันบ่มีแห้งกินข้าวนี่ มีแต่เดียวจ้า ไปไปกระปุก